แม่มะลิเลี้ยงแมงดามานานแค่ไหนแล้ว
ค่ะ โอ้ นี่แหละปีที่หกค่ะอ่า
เรียกว่าอาจารย์ใหญ่ขององค์การการเลี้ยงแมงดาเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ถ้าเราได้พ่อแม่พันธุ์มาเนี่ยโรงเรือนเนี่ย
อ่า
วิธีการเลี้ยงมันเป็นยังไงครับ
จ้ะ นี่แหละคันเป็นบ่อธรรมชาติยิ่งดีที่สุดอันดับหนึ่ง
อือ นี่ครับธรรมชาติจริงๆครับ
อ่า
นี่
แม่น
จะมีดินมีอะไรมาอย่างนี้เลย
แม่น ถ้าบ่มีสถานที่แท้ๆก็คือเป็นบ่อกระสังบก
อืม
คันสมมุติว่ากระสังบกสองคูณสามนี่ เรามีลูกออดมาใส่หว่างโลหนึ่ง ต้นเดือนปลายเดือน จากนั้นก็เดือนละสองเทื่อนี่ล่ะเท่านั้นล่ะสองครั้งพอ
โอ้ กระชังบกขนาดสองคูณสามเนาะแม่
จ้า
อย่างเงี้ยจะใส่พ่อแม่พันธุ์ได้ประมาณกี่ตัว
สองร้อยตัวก็ได้ ถ้าสองร้อยตัวนี่ตัวผู้สักห้าสิบก็พอแล้วจ้า
แปลว่าหนึ่งต่อสาม
ค่ะ
โอ้ยอิจฉาไอ้แมงดาแล้วเนี่ยแม่แหมตัวผู้ตัวเดียวได้มีผู้สาวตั้งสามคนเนาะโอ้นี่คืออัตราส่วนที่เหมาะสมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
ถ้าเขาเริ่มผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเขาจะเริ่มวางไข่นานไหม
สมพันธุ์แล้วก็สิประมาณสักสองเดือนสามเดือน
อืม
เดือนที่สี่มันก็จะวางไข่
อืม
อ่า ธรรมดาปกติมันจะไข่หน้าฝน เรามาเฮ็ดสปริงเกอร์ใส่จั่งซี้ก็สิสามครั้ง
ทีนี้แมงดาเราก็กระพือปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บโอ้โหนึกว่าฝนตกออกมา
เออ เออ
featuring กันเลยเนาะแม่เนาะเอาแม่ตั้งแต่เขาขึ้นไข่เนี่ยกี่วันเขาถึงจะฟัก
จ้า คันร้อนร้อนก็เจ็ดวันแปดวันหรือสิบวันนำนั่นล่ะ
เอ้า แค่นั้นเองบอก
อ่า
อายุไข่เขานานไหม
จะว่าตัวนานบ่นานเนาะหม้องนี้ เพราะว่ามันก็เรื่อยๆเห็นตัวตายเราไปทำแจ่วขาย
อื มอย่างนี้แปลว่าการเลี้ยงแมงดาเนี่ยเราไม่มีอะไรต้องเสียเลยตายอย่างนี้เราก็เอาไปทำแจ่วทำอาหารกินได้
ค่ะ แม่น แม่น